มันมีคนดูไหม เราจะบอกผู้ติดตามของคุณว่าคุณเริ่มถ่ายทอดสดแล้วเขาว่า
มีตั้งสิบคนนะ
โอ้โอ้
นี่มันไอจีพร้อมนี่นะ
ไอจีพร้อมไง ไอจีพร้อมครับ อุ้ย ระวัง
อืมเสียว <laughs> วีเดินนำก็ได้จะได้ห่างได้ไม่เป็นไร โอ้ โอ้ โหเด็กๆเขาว่ายน้ำกันแล้วนะ
เออ กำลังค่ะพร้อมมาเดินเล่นนะคะ
ไปตรงไหนดี
ไปดูสวนสนามหญ้า มีคนดูอยู่นะ
หรือเป็นไอจีหมามีไหมล่ะ
ใช้ไอจีพร้อมไลฟ์
เออ
เดินเล่นเดินเล่นนะคะ น้องครับ อยากปัดน้องพร้อมเนี่ยครับ
โหอ่านทันด้วยเหรอ
ไหนมีคนดูร้อยกว่าคน
เอ็นดูน่ารัก
หลงน้องวันละล้านรอบเขาบอก อ่า ขอบคุณค่ะ มีคนถามจะมีคนสองไหมรอก่อนนะ พร้อมกี่เดือนแล้วครับ พร้อมห้าเดือนแล้วครับผม ห้าเดือนแล้ว ติดตามดูน้องพร้อมตลอดเลย ขอบคุณค่ะ ตอนเย็นๆแบบนี้แล้วก็พาพร้อมเขามาเดินเล่น ในสวน ของพื้นที่หมู่บ้านนะคะ กินลมชมวิว ผมเท่มาก มีคนบอกผมเท่มาก ผม ผม หลายๆคนบอกว่าผ้าอ้อมกัด ไม่ใช่ผ้าอ้อมกัดนะคะ เพราะว่าเขา โกนผมไฟแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าโกนแบบ โกนแล้วทำไมมันขึ้นแบบแค่นี้เนาะ ถ้าอยู่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลครับ
หาวเหรอ หาวเหรอ อะไรครับอันนี้ต้นไม้ครับ ต้นอู้
เฮ้ย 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 แฝดมากแฝดแม่มากอ๋อแฝดเหรอ ไม่ไม่เหมือนป๊าป๊าเหรอ
<laughs>
เขาสาวรูปวัยเด็กมาให้ดูนะ ทุกคน นี่ไงเขาบอกว่าหน้าพี่กันมาก บางคนก็บอกเหมือนกันบางคนก็บอกเหมือนพลอย พร้อมอยากหลับแล้วค่ะเพราะพร้อมเพิ่งกินนมไป
ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านครับ พร้อมจะได้อยู่เย็นเป็นสุขครับ
สาธุสาธุค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
แม่ผมสั้นน่ารักมากขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
ไปมาแค่นี้แหละมาทักทายนะคะ ใช้ไอจีพร้อมเดี๋ยวไปใช้ไอจีพ่อดีกว่า บาย